Hello，大家好，我叫 PAILIU，PAILIU来自泰国啊，请多多支持我，爱你们啊，很高兴在微博直播见到你们，很开心。And 谢你 is my roommate，谢你谢西嘛，谢宁嘛，谢婷，
ทิ้ง
他们给我辣条，and 我很喜欢
吃
辣条，很喜欢吃辣条。谢谢。哇。ถ้าเกิดเป็นของไผ่หลิวถ้าเกิดย้อนกลับไปที่
条。
stage audition ก็จะเห็นถึงความแตกต่างเลยค่ะ สิ่งที่ไผ่หลิวรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาขึ้นน่าจะเป็นในเรื่องของความแข็งแรงในการเต้น แล้วก็การล็อกท่า แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเพิ่งรู้สึกตัวตั้งแต่เข้ามาที่นี่ก็คือไผ่หลิวรู้สึกว่าไผ่หลิวเป็นคนที่เต้นแล้ว ลืมผ่อนแรงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร fast slow แล้วก็ความหนักเบาใน dynamic ต่างๆ ก็เลยทำให้พอ stage 2ก็เลยพยายามที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการแบบเพิ่ม dynamic การเต้นเข้าไปค่ะ โอเค